เออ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  วันนี้ฉันเป็นอะไรของฉันวะ แล้วที่นี่ที่ไหน
อ๋อ ที่นี่คือโลกแห่งความฝันของนายไงล่ะออต้า นายก็รู้ว่านายมีพี่อยู่นะ ทำไมนายถึงจำพี่ไม่ได้กันล่ะ
แล้วพี่เอาผมมาที่นี่ทำไมกัน พี่ต้องการอะไร
อ๋อ พี่แค่ต้องการอยากรู้ว่าเองสามารถปกป้องตัวแกเองได้หรือเปล่า หรือว่าจะให้พี่ต้องมานั่งปกป้องแกอย่างนี้อยู่เรื่อยไปนะ <laughs>
เรื่องแค่นี้เหรอ แล้วทำไมพี่ต้องเอาผมมาเพราะเรื่องแค่นี้ด้วย ผมอะสามารถปกป้องตัวผมเองได้ ทำไม
เพราะพี่เป็นห่วงแกไงล่ะออต้า เมื่อ30 ปีก่อนแกก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแก ถ้าไม่ได้พี่ในวันนั้นน่ะ เองคงไม่รอดมาถึงทุกวันนี้หรอกนะออต้า
แค่ตอนนั้นผมแค่พลาดพลั้งมันเอง ทำไมล่ะ แต่ตอนเนี้ยผมแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะพี่ พี่ก็รู้ พี่ก็เห็น ทำไมกันทำ
แกกลับโลกของแกไปเถอะ
เออ เออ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 
ข้าไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะ